สวัสดีบัดนี้ข้าตังหลาย สหสสวัสดี สัพพะศัตรู สัพพะวินาสสันตุ อาจจะในวันนี้ก็หากเป๋นวันดี เป๋นวันนาเปิกสี เป๋นวันดี เป๋นวันสะหลี วันมัน เป๋นวันผาแป๊ข้าเติกศัตรู เป๋นวันสัพพะตัญญู นั่งเหนือแต้นแก้วผาบแป๊แล้ว หมู่ลี้ป๊นมาร วันนี้ข้าจักหื้อป้ออาจ๋ารย์นาผาคำหื้ออยู่สุขสำราญ หายจากโศกเศร้า หื้อป๊นจากทุกขาโทสา วันนี้เป๋นวันชัยยะมหาลาภะ เป๋นวันชัยยะปราบจุมปูฝูงศัตรู น้อมนำมาสู่ได้ผาบแป๊แล้วยังหมู่โจรา วันนี้ วันนี้หนาดีล้ำเลิศผาเสริฐกว่าวันและยามตังหลาย นับกฎหมายยังมาแห่งปี๋ ฟ้าแสงก็มาเสร็จ 4 5 6 2 ปี๋ โหราทลัดทะลองออกเป๋นโยค เอาฤกษ์ออกตั้งเป๋นต๋า เอาเกณฑ์เดือนวันยามมาบวกแล้ว เอาเจ็ดหารสับอัดชอบเบ่งตะวันตะถีกะโต ก็ยังดีหลายเหลือหมู่ วันนี้ข้าจักเรียกเอา 32 ขวัญเจ้าแห่งป้อจันทร์ผาคำบา อาทิตย์พระจันทร์นา จักย้ายมาสู่ราศีจอมมหาชัยยะ อังคารไปสู่ราศีเมษสุเกตุ ตั๋วดีสะหลีย้ายไปสู่ราศีอุตตมโจก ปหากาโยกมหาชัยยะ ราหูไปเป๋นกู่ปุนเข้าสู่เมถุน หากเป๋นคุณและมิตร อาทิตย์ได้มหาอุจจมัคคลนะ มหาโยกกรรมมากงนะวางลงเข้าสู่ราศีเมษ ล้อมพัดตั๋ววิเศษกุมมา วันนี้เป๋นวันดีถีสะอาดเป๋นพยาน เป๋นวันพญาเวสสันตราชเสด็จเข้าป่าไม้มาเมือง เป๋นวันอินตาเทืองแถวตังจึงมาฝนหาแก้วหลั่งลงตกในโขงเหโขงเขตห้องประเทศจตุรนครแก้วบวร ลือเรื่องเผื่อไว้หื้อต้านเต้าอยู่อวยตานไปวันนี้แลหนา บุปผาราชาดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ บานเบ่งซอยกาวีก๋านอาบจ้อยจุ่มปี๋ วันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นยามาดีถี่ใสบ่เศร้า นักปราชญ์เจ้าเรียกว่าวันหมดใส มันเป๋นวันไตก็ตั้งออก เอาหกคูณไป เอาดีถี่เข้าใส่ เอาสามใจ๋คูณลง ก็ถูกประสงค์ เอาจะต๋าลง ห้าเจ็ดหารบ่ขาด อุตตมาจาตกะกัมปันนา ก็วันนี้ยามนี้หานาดีเนี่ยใสบ่เศร้า ออกธรรมาพุทธาภิเษก เรียกเอาขวัญนะพระพุทธเจ้ามาสู่ฟ้า มั่งรูปว่าเจ้าว่าทาลาบต่อ 5,000 วรรษาในวันนี้ยามนี้นาดีสะอาด เจ้าขัตติยราชกุมารนา ขึ้นเหนือหงส์ผา บินยนต์อยู่ในอากาศไปสบพระสยามารดาจาติในอุทยาน ลวดมีใจ๋บานจมจื่น ผู้เฒ่ายื่นทูลขวัญเป๋นอัศจรรย์ยิ่งล้ำ พญาอินตาจ้วยค้ำหื้อ บ่ตกถอยเต้าซ้ำมาเสียตี้ในวันนี้ยามนี้นาบ่เศร้า บัดนี้ข้าจักเรียกเอา 32 ขวัญเจ้าว่ามา มาบัดนี้ญาติกาตังหลายมวลหมู่พร้อมหน้าอยู่สกุล จงได้ตกแต่งขันบายศรีงามสะอาดหลายเรื่องยาก สัพพะกิ๋นของหวานตังเจียงกิ๋นบ่ขาด มีตังกล้วยอ้อยเนื้อป๋าของนานา มีหมากอันต๋ามหากได้เสวย มีตังจิ๊นหมูเนยเป็ดไก่ มีตังข้าวต้มและข้าวหนมของกิ๋นใหม่ มีตังหมากเมี่ยงบุหรี่ มีพร้อมจุอันอัน ก็ได้ตกยังขันนา ตกแต่งยังขันนา บายศรีงามสะอาดนา ตั้งไว้สองอาหน้ากองหากงามดี หยิบ บายศรีสอดดนเอาใบกล้วยยอดดีมาแป๋งขันบายศรีงามเลิศแล้ว หากปอตาประดับบุปผาราจา ดวงดอกข้าวตอกดอกไม้และลำเตียนงามจื่นจ้อยควรจม มีตังดอกนิลบนและเกียงแก้วเกศดอน แผ่แล้วเจยจม มีตังดอกมะลิเกียงเมยสลิเตด มีตังดอกกาละเกตและดอกสะบันงา ดอกจุมปีและดอกจุมปาบานเบ่งซอย กวีกาบย้อยกลิ่นหอมนวล มีตังดอกกาบมวล มีหลายสิ่งหอมรสยิ่งสุกันธา หมู่ป้อแม่ก็บิดมาตกแต่งถ้าไว้ ฮับเอายัง 32 ขวัญเจ้า ว่ามา มาแด่เต๊อะ มีตังเครื่องอาภรณ์และของนานาในโลก ขอ 32 ขวัญเจ้ามาบริโภค จุอันนั้นมีตังต่างต้องตังล้านหูแหวนสุบมือใส่ก้อย ป่าน้อยก้ากำแปงคนตังหลายได้แยงและใค่ผ่อ ขอ 32 ขวัญเจ้า ว่าจุ่งมา มา ผู้ข้าตังหลายก็มาแต่งดาไว้ ขออัญเจิญยัง 32 ขวัญแห่งเจ้า อย่าได้เมินนาน หื้อมาอยู่สุขสำราญกุ้มเฒ่า หื้อเจ้ามีอายุยืนยาว 120 ขวบเข้า จุ่งจักนามีหื้อมาอยู่สวัสดีกว่าเก่า สุขร้อยเต้าปูนปัน หื้อได้กระตำอยู่กระตำบุญอย่าขาด ขวัญเจ้า อย่าได้ประมาทลาสาในตั๋วต๋นขวัญเจ้า อย่าไปมัวเมาตกใจ๋สะดุ้งจิตแตกฟุ้งเหล่าหลง แม่นว่า 32 ขวัญเจ้า ไปตกไก๋ดาวเขตประเทศเมืองไก๋ ขอเจิญมาไวๆ อย่าจ๊า ขอ 32 ขวัญเจ้า อย่าจ๊า ภริยาและลูกเต้าก็มานั่งเฝ้าฮับเอา 32 ขวัญแห่งเจ้า เมื่อยามมาขอขวัญ 32 ขวัญแห่งเจ้าไปอยู่ต๋ามน้ำในเถื่อนถ้ำและวังผา ขวัญ 32 ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่กับนกกาและเสือห้วย ตี้ลิงห้วยนอนนาผา ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่ในป่าดงคำก๋างเถื่อนกว้าง แถมแรดจ๊างหมู่ดงพงไพร ขวัญเจ้าอย่าไปอยู่กับวอกกว้างหมู่ เป๋นคนบ่ใจ้ภาษาคนมารยาม ฮ้องไห้เอามือเกาะกิ่งไม้ หย่อนหัวลง ขอ 32 ขวัญเจ้า อย่าได้ไหลหลงแอ่วเล่นในประเทศต้องเมืองไก๋ บ่ใจ้เมืองมหาไชยาบุรีใจ๋ใหญ่ดูต่างตั้งปางสาละมี หื้ออยู่สวัสดีเหลือเก่า อายุเตี้ยงเต้าแด่เต๊อะ สะหลีสวัสดีตั้งแต่นี้เป๋นวันนี้ เป๋นวันเสร็จ เป๋นวันใก้ เป๋นวันถูกปื้นนันตา เป๋นวันไชยา เป๋นวันอุปการะอาจ๋ารย์เจ้าเก่า เป๋นวันมคราแจ้งสอด นักขัตฤกษ์เตียวเข้าสู่ตายุคลายราศี วันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันปึกสีกาใจ๋ จาวใต้ก็มาสู่ขวัญเรือน จาวเหนือก็มาสู่ขวัญม้า ก็วันนี้ป้อก๊าก็จักมาสู่ขวัญแสง ก็วันนี้จาวราแหงก็จักมาสู่ขวัญไฮ่และขวัญนา ก็วันนี้จาวตากจาวลองก็มาสร้างคุ้มเหล็กและคุ้มตอง ในวันนี้เด็กน้อยฝึกปาก ก็วันนี้ลวดหากัวสวัสดิ์จักกำ วันนี้ก็เป๋นวันนาโจก ต้าวอโศกมาสู่เอาขวัญ ก็วันนี้พระอาทิตย์และพระจันทร์ย้ายราศีกิ๋นเมืองใหม่ ก็วันนี้มหากษัตริย์ใหญ่ได้นั่งแท่นแก้วเสวยเมืองจุมสัมปติเตศ ในวันนี้พญาเวสสันตรา ได้ไต่เต้ามาเมือง หาฝนเนืองหลั่งไหลตกกาแถนได้เมืองมาในวันนี้ จ๋ำเริญแต่นี้ไปเมื่อหน้า ท่านเสียก็หื้อท่านเจ้าได้ ท่านได้ก็หื้อเจ้ามี 32 ขวัญแห่งเจ้า จึงมาบัดนี้อาหารแต่งดาไว้หลายสิ่ง มีตังไก่ต้มและป๋ามัน มีตังก๊วยจั๋นและก๊วยตีบ หน่วยบ่ลีบสุกหวาน มีตังข้าวต้ม ข้าวหนมเจียจาน โดยน้ำผึ้งและน้ำอ้อยหวานจ้าจ้อย เอาใจ๋ 32 ขวัญเจ้า ว่ามามาหื้ออยู่มั่นยืนยาวเตี้ยงเต้าตั๋วต๋นแห่งเจ้าได้ 120 ขวบเข้าวสาเตี้ยงแต๊ดีหลีแด่เต๊อะ ต๋อนมัดมือป้อตั๋วละ มัดจังเนาะ
เออ มัดจะได้